ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งสถานการณ์สงครามรัสเซีย ยูเครน ก่อให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตให้เกิดความไม่มั่นคง การน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในวิถีชีวิตด้วยความพอเพียง Self Sufficiency และการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของตนเองให้มีความมั่นคงแข็งแรง มีความพออยู่พอกิน จนมีฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเอง ต่อยอดไปถึงการรวมตัวสร้างเครือข่าย เพิ่มความเจริญก้าวหน้า และฐานะทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นไปตามลำดับอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยสามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน
ตอนนี้ค่ะคือโครงการนี้ซึ่งเราได้ทำมาแล้วทั้งหมดรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบหกนะคะแล้วก็เป็นครั้งที่ทางท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะ ได้มีนโยบายค่ะว่าอยากให้ทาง ผู้บริหารของทิพยประกันภัยเข้าร่วมทุกๆโครงการที่ไปทั้งหมดที่เราจะสืบทอดกันนะคะดังนั้นเป็นครั้งแรกค่ะที่เราจะมีผู้บริหารเข้ามาทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันในวันนี้ในโครงการที่สิบหกค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเราจะต้องเอาตัวนี้ค่ะเพื่อไปขยายฟาร์มแล้วก็ไปต่อยอดกับพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของพนักงานของเราและสิ่งที่สำคัญก็คือว่า แต่ละท่านที่ได้มาค่ะสิ่งที่เราจะต้องเอาไปทำได้คือในครอบครัวของพวกเราค่ะเราจะเห็นง่ายๆเลยนะคะโครงการของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นกี่โครงการแต่โครงการในครั้งนี้ที่เรามาค่ะมันเป็นโครงการที่เราง่ายๆเลยค่ะเป็นโครงการที่เราทำเรื่องของกล้วยเขาเรียกว่ากล้วยตากอะนะคะแล้วการปลูกกล้วยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็เราปลูกได้ทุกๆบ้านถ้ามีพื้นที่แล้วก็ได้กล้วยมาแล้วก็เอาไปปอกแล้วก็ตากแล้วก็เอามาใช้ในครัวเรือนได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกๆครอบครัวนะคะสามารถเอาไปทำได้ถ้าเหลือนะคะเอาไปขายต่อได้อีกค่ะอันนี้ก็ง่ายๆสำหรับโครงการนี้ที่เราเอาไปต่อยอดกันค่ะตัวประโยชน์นะคะก็สิ่งที่ทำให้พวกเราทำได้ก็คือเรามี เรื่องของอาหารนะคะที่จะเอามาใช้ในครอบครัวค่ะแล้วก็ทุกคนก็จะต้องต้องบอกว่าประหยัดด้วยนะคะองค์กรทิพยะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถของทิพยะเราจะมีเป็นฝ่ายงานต่างๆนะคะแต่ละฝ่ายงานเราก็จะมีเรื่องของฝ่ายบุคคลค่ะดังนั้นสามารถเราสามารถเอาหลักสูตรตัวนี้ค่ะแต่ละโครงการนะคะไปสืบแล้วก็ไปเข้าหลักสูตรของฝ่ายบุคคลในการอบรมให้พนักงานซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องรอนะคะว่าเราจะต้องไปลงพื้นที่อย่างน้อยให้ความรู้ก่อนใช้ e-learning ก่อนในเรื่องของการให้ความรู้แต่ละโครงการก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะพาไปปฏิบัติจริงในแต่ละที่นะคะ
โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคู อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เป็นโครงการที่ดำเนินกิจกรรมด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเกษตรกร สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะกล้วย พืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้สู่วิถีความมั่นคง โดยมูลนิธิดำเนินด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ส่งเสริมการผลิตกล้วยตากที่ถูกสุขลักษณะและการแปรรูป การขยายพันธุ์กล้วย รวมถึงการผลิตหน่อพันธุ์ดีให้กับเกษตรกร ตลอดจนการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยที่หายาก อีกทั้งการจัดทำแปลงสาธิตการปลูกไม้ผลแบบผสมผสาน รวมทั้งดำเนินการทดสอบปลูกข้าวพันธุ์ดี เพื่อช่วยให้เกษตรกรมีทางเลือกมากขึ้น นอกจากนี้สนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มในรูปแบบของสหกรณ์ เพื่อให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็ง
ครั้งนี้นะคะก็ได้มาเข้าร่วมโครงการตามรอยพระราชาครั้งที่ สิบหก นะคะก็ ความรู้สึกในครั้งแรกนะคะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะคะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะสิ่งดีๆให้กับคนไทยเรามากมายนะคะแต่บางครั้งเนี่ยเรารู้แค่ฉับฉวยหรือว่ารู้แค่เบื้องต้นรู้แค่พื้นฐานนะคะครั้งนี้ก็จะถือว่าเราจะได้มาเรียนรู้นะคะว่าโครงการต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำให้เรานั้นน่ะแก่นแท้หรือว่าสิ่งลึกๆแล้วที่เราจะได้รับกลับมาคืออะไรค่ะโครงการนี้นะคะก็ได้พาไปที่โครงการพัฒนาที่ดินนะคะมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคูค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้เห็นนะคะว่าโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้จัดทำให้ขึ้นเพื่อให้ชุมชนนะคะเกิดการมีส่วนร่วมค่ะนำวัตถุดิบนำธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชนแล้วนะคะมาพัฒนาต่อยอดทำให้เกิดชุมชนเนี่ยค่ะเกิดกระบวนการการทำอย่างเช่นกล้วยที่นำมานะคะมีการต่อยอดการเพาะเนื้อเยื่อนะคะรวมไปถึงการแตกหน่อเพื่อให้เกิดต้นกล้วยที่มีคุณภาพต่อซึ่งกิจกรรมที่ทำนะคะเกิดการเรียนรู้กันในชุมชนค่ะแล้วถือว่าเป็นขั้นที่สองในของระดับการพัฒนาเลยนะคะเพราะว่าชุมชนได้เกิดการเรียนรู้การต่อยอดร่วมกันค่ะแล้วก็ในจุดเน้นของโครงการนี้นะคะก็คือในเรื่องของความสงบสุขเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมชาติที่มีอยู่แล้วค่ะและนำมาพัฒนาได้ค่ะก็เป็นสิ่งดีให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะในส่วนที่จะนำความรู้ไปต่อยอดก็คือจะนำไป ใส่ในหน่วยการเรียนการสอนของเด็กๆนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้รู้ถึงพระราชกรณียกิจแล้วก็โครงการส่วนพระองค์หลายๆ โครงการที่ท่านทำเพื่อเด็กๆแล้วก็ประเทศของเราทำเพื่อประชาชนของเราค่ะ